สุขสำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆก็สวยเติบอยู่ดอก
แตกบ่
ลงมาแต่เดิกพู้นพี่น้อง ซ้อมหัวนา ไว้บ่อนงัว กระถางบ่อนใดมันหกพี่น้อง
แนวเฮาบ่ปลูกนี่อุ้ยเป็นออกงาม
แปลนแหละเนาะของเฮาเนาะเฮ็ดนาใส่ก็ได้ เพราะเฮาถางอยู่คูปี มาซ้อมกับลูกชายกับแม่ดีแทคพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ส่องเบิ่งเห็ดเลย
น้ำอันนี้
นั่นคือควันกุ้ม เห็ดกวนทาง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ต้นนี้อันนี้ ที่แต่ง
ลีออกเบิดนี่นะโคกอันนี้ นี่นี่ลีแล้ว
อืม บ่ได้แม่นหน้าเฮาเฮ้ย
โอ้ยมันบ่แล้วมันก็เพื่อคือเก่า
นี่อย่ามาและหน้าเขาเฮาไปต้องนะ เป็นแนว มันก็เพื่อเอาแต่มันเพื่อไปเดินพุ่นแหละ
มื้อลงมาเฮ็ดอีกพี่น้องไม้บ่พอ มื้อตัดไม้อีกมื้อแลง
เขามาเฮ็ดเองเขา
ลูกสาวไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
เขา
เช้าบ่เบิ่งเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง ผู้ยาดาลงมาลัดอีกแล้ว
อ้าวกระแจรถเด้
สองมึงเฮ็ดพี่น้องเลย ตั้งเทื่อพบ พ่อ พ่อนี่สิบ่ลงเพชรหรอก นี่แหละหม่องเฮาเอานะ เฮาเอาก่อนหมู่นะนี่แหละเฮ็ด
จะมี
อืม แถวนี้แหละพี่น้องเฮ็ด เป็นตาออกอยู่ได้ ดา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  ไป ผู้ ดามาลัดพระเจ้าเลยเขาเฮ็ดหยังกิน หึ
ทอดปลาทู
ขี้ ได้ด้า โอน เอ้ยมาลัดพระเจ้าไปเมื่อ
แดงไฟกัดตีน คัดเด้ คือเป็ดมาจ้ะ
ลูกชายก็จักสิกลับเมื่อมื้อใดล่ะพี่น้อง ไข้ ไข้แน่มันก็เมื่อ บ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพราะว่าเขา
สู่งานต่อ
เขาเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
คอยได้จูดแหน่ <laughs> วืกเลย อืมของซุก ซุกตก เป็นลงจ้า เป็นสิบปลายเม็ดอ้าวขีบเขาแล้วนะ
อย่าง ไปขาย
ฉันโฆษณาก่อน
ถือหมูค่ะ มาสิ
ลอย
สบายดีปะ
แพง
แมว
มามา
ยับไปลอย
สี
พี่น้อง
ยับไป
ชูเมื่อละอุ้ม
นั่งนี่ก็ได้
เมื่อละอุ้มมานะ
พูดยับไปบ่อนอีลอย
หมด
<laughs> อุ้มแมวมาอยู่คำสั้น
ไม่ได้ไปลง
ข้าวเช้าพี่น้องขึ้นมาแต่
หมดก็ให้แมวเอาสู้กิน
สอมหัวนา
บ่อยากให้เขาให้มัน
สอมหัวหัวไว้ให้งัว
คันเด้
ขึ้นมาก็ลูกไผ่ก็ทอดปลาทูไว้ <coughs> ถา เฮ็ดกินถา มาแม่เพิ่นก็ตำบักแตงพี่น้อง
แล้วก็หยำแมวกัน
กินหลดหนา
จ้ำให้มันหยำมันยัง
จับมันแบบบ่ค่อยกินหยำเมื่อวานกินบักอะไร
กินโลด
จ้ำจ้ำนางมันน่ะแล้วก็ยิกให้มัน
แมวกินน้ำลัง
กินบ่ กินไปทำมันอยากกินเนี่ย แม่เรียนหยำเอา
จับใส่อันนี้มันก็กินแล้วแมว
สั่นคนมันนะ
เสียไปเบิดเลยแหละ เบียดมาซะก่อนเอาเต้อเต้อเต้อ
เอาบาปใส่หัว
สบายดีพี่น้อง
ทุกคนแมงแคง
ไม่อยากยังวะ
อืม นี่แมงขนุนหรือเปล่า
จางนะไปลูก
เอาเอาอะไร มันก็คืออยากคือกินแมงแคง จะกินมาไว้แมงแคง
มันแข็งไหม
โอ้ย
แมงแคงดูคณิตนะ
เอาละ กินมันนะมาทำแจ่ว
ฉมเฮ้ย
เอาไปกิน
เป็นยัง
กิน
ฉมเฮ้ย
มาจ้าท่านผู้ชม
แจ่วแล้ว
กินข้าวเช้าด้วยกัน
ยังได้ค่ะ
อืม
เป็นแจ่ว
อ๋อหมด พอมั้งหมด
ขอกินแล้ว
เอาไว้ให้หมา เอาไว้ให้หมา หมดแดงน้อยเริ่มมีอีกแล้ว
อยู่ในตอนนี้ก็บ่กิน
มันคาบลูกขึ้นเทิงแล้ว
ยัง ตัวใดขาดอีเงินบ่เดืออีทอง
ถ้าว่าอีอันนี้
อีเนี่ยกระตุกมันตัวใหญ่เนี่ย
มันขาบขึ้น
เอากระเดียวลูกมันตัวเดียว
ผม
กระลูกอีนี่เองลูกอีหางยาว
มันขาบมันขาบตัวน้อยนะขึ้น
มันจะขาขึ้นตัวเดียว
ยามันแล้ว
เสือ
เจ้าจะแกงใช่ยังเฮ็ดบด
เอาไว้ ไปบนนะจ๊ะ
จะตาหลดบ่
เก็บมาเสือ
หัวเอา เอาหั่นเข้าตู้เย็นนะ
อิ่มได้ลอย
ยัง
มีจังแต่
ตัวใดเงินตัวใดทอง
แต่ตัวใด
เงินนะฮะฉัน
ตัวนี้เงินนะ ตัวนี้เงิน
ทองหางยาว
เช่าคักบ่แท้
อืม
เท้ายังไงเมื่อนะบอก
เขาบ่ได้โทรมา
อ๋อ เอาเฮ็ดเวียก
ฝืนโต
อีหยัง
มาแดงแต่ก็บ่เอา
บ่ เช้าฝืนโตแล้วก็เมื่อถูงานต่อ
มีงานเราบ่ฮู้แหละเขาบ่ได้มาเฮือนเราเราก็บ่ได้มาเฮือนเขา
สร้างเก็ตมันประตูอย่างเงี้ย บีไปเลยร้อย
เราไปขายเครื่องบ่
อืม
แม่ดอก
เขาเศร้าเลยเด้
เก็ตมัน กินมาได้ บอกคือเก็ตประตูตัวนั้นนะ เก็ตหนีข้าคอตาย
เขาบ่แล้วเวียกเขาบ่ได้ที่เฮ็ดใหม่
อืม หยุดเลย
เนี่ย
กินอยู่ข้างพู
มันบอกเอ้า แมว เก็บมันลายกว่าสิ
อืม
เนี่ย
นั่นบี้หายอ่ะ
เจตัวในปวดแล้วลงมาแต่เลิกแล้วเบิ่งทาง
อืมอืมอืม
หย่อน
หน่อยกับแฟน
อืมอืม
มื้อนี้คือเพิ่นสิเฮ็ดกระเทอะ
หย่อนน้อยๆแฟนเขา
กระเทอะงัว
เห็นในเทียงนะ
เทิมยังตัวนี้
เธอบังดังไผ่
ไม่ทำไหนได้สิ
เปิดพัดลมให้หน่อยค่ะ เอาขยับมา
อืม เอาผม
หืม
เห็น
อืม มันตกลงแต่ล่อแหละมันอยู่ในกองเพลิงหนาแต่ค่ะ บุกล้าจับอย่างมันครบ
หมุนหาเขาแล้วไก่ ไก่หรือยัง
ใช่ แต่น้อย
มันกูทันนี่ซั่ว
อืม
บ่ได้
มันวิทย์ไฟละเนาะ
ซั่วไก่นะเฮ้ยใส่ผักแพรว
อันยังอันนี้ ที่แข็งครับ
เบิดปลาทูนะ
เก็บมัน
มันไม่เจอ ซื้อมาเลย ตรงเศร้าพัน ครึ่งโล มันว่าครึ่งโลนะ เด็กไทยกูน่ะซื้อเด็กแมวเอาไปนำเด็กลาว เสื้อของเด็กลาว
ไข่แบบออกเขียวควายแบบ ศูนย์เก้าเลขสองตัวออกแปดเจ็ดเลขนี้
เดี๋ยวกินไปกินมาแล้วเค็ม
ยัง
คืนนี้คือบุได้เค็ม
เย็นกับแป๊บ
มันเช้า กินข้าวร้อน กินพืชไว้ แซ่บอยู่บ่กินข้าว มันก็แซ่บอยู่ในปาก มันก็พืชบ่
มันบ่จ้างบ่
มันก็จ้างมันคือเก่าเนาะ
มันจางดีแล้วใครก็มันเค็ม ใครจะไปกินเค็ม เห็ดจางไว้นะ
ปลาเนาะจ้างกดบ่
จางมันแกะได้เค็มมันแกะบ่ได้นั่นก็เอาไปล้าง
ในแต่ข้างนอกนะอย่างมันเค็มเอาไว้ใส่ให้นะ
บอนหมอวิน
มันอีกอะไรอีหางยาว
หมอวินผมตีเบิด ไปเฮ็ดกะยา อยู่วัดยังตี
ตายเป็นคนไปตายเกิดใหม่ยังตีคือเก่า งานแล้วพ่อใหญ่นะ ตีเบิด
ไผเฮ็ดนี่ จางแท้เหรอ
ไปเกิดใหม่ยังคือเก่า
เขามึงจะมาตีได้บอก โอ้
อ้าว
แมวแมวสีขาวเนี่ยแมวเทิกนะ
อิ่มแล้วพี่เนาะ
มันแมวเทิกบ่มาเอาอันแมวหน่อยไป
เคยชอบคือแมวตัวนั้น
ๆเทิกเลยนะ พอมันนะพอพวกมันได้มา มันชอบเราก็มารอบนึง
แซ่บกินหลายคน
จัดการมันโหลดสั้น เสียงเป็นข้าง
แดดแล้วบาดนี่
ไม่งานได้อยู่แล้วสิตก
ปานนั้นหาวไผก็ได้ไผหุดหน้าแซวๆ แดดมาเลยคือยามแลงนั่นแหล้ว
ปลาเนี่ยกะลายนะซู
มันอยากไปเลยนะพี่น้อง
หืม
มันอยากไป
ไป
มันหอนแหละ มา
เวลามันเขาห่มอยู่เด้อเอ้ย เขาห่มข้ามผม
มันโตนแต่หมดกินมันเลย
มันดี
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี